แอฟทักษอรเผยจุดเปลี่ยนตัดสินใจหลังเลี่ยงปมเมียน้อยเมียหลวงมาตลอด แอฟทักษอรกำลังถ่ายทำละครเรื่องใหม่อย่างคดีรักร้างทางช่องวัน 31 อยู่ในตอนนี้โดยละครเรื่องนี้สาวแอฟประกบคู่กับพระเอกรุ่นน้องอย่างตรีพรพัฒน์รวมด้วยชาคริตแย้มนามและไมค์ลภัสลันฝีมือกำกับการแสดงโดยผู้กำกับฝีมือเยี่ยมสันสีแก้วลอเนื้อเรื่องของคดีรักร้างนั้นก็ตามชื่อเรื่องที่พัวพันกับประเด็นการนอกใจและเมียหลวงเมียน้อยซึ่งสาวแอฟถึงกับออกปากว่าหลีกเลี่ยงมาโดยตลอดแต่เพราะเหตุผลนี้จึงเลี่ยงเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆโดยแอฟโพสต์ภาพซีนหนึ่งในละครพร้อมกับแคปชั่นเฉลยเหตุผลที่ยอมรับเล่นละครเมียน้อยเมียหลวงว่าละครปัญหาชีวิตคู่เมียหลวงเมียน้อยที่แอฟเลี่ยงไม่รับมาตลอดในที่สุดก็เจอเรื่องที่ทำให้เปิดใจอยากเล่นขอฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะกับคดีรักร้างทางช่องวัน 31 ค่ะ